ท่ามกลางการเข้ามาของเทคโนโลยีกระจายศูนย์ที่กำลังขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในมิติต่างๆของเศรษฐกิจและสังคม หนึ่งในภาคส่วนนะคะที่มีโอกาสได้รับประโยชน์อย่างชัดเจนก็คือตลาดทุนค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าเทคโนโลยีกระจายศูนย์นั้นประกอบไปด้วยนวัตกรรมมากมาย อย่างเช่น คริปโตเคอเรนซี Oracle Scaling Protocol Interoperability Protocol หรือ App Specific Blockchain นะคะ ซึ่งสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็การเข้าถึงตลาดทุนได้มากขึ้น บทบาทของเทคโนโลยีกระจายศูนย์ในตลาดทุนมีหลากหลายทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุนในการทำธุรกรรมผ่านการลดตัวกลาง การเพิ่มสภาพคล่องจากตลาดที่เชื่อมต่อกันทั้งโลก หรือว่าการทำให้สินทรัพย์ดั้งเดิมนั้นสามารถคล่องตัวได้มากกว่าเดิม ด้วยการแบ่งสินทรัพย์เป็นหน่วยย่อยๆ แล้วก็เปิดโอกาสให้กลุ่มคนทั่วไปเข้าถึงการลงทุนที่หลากหลาย อย่างเช่นการซื้อพันธบัตรส่วนเล็กๆที่ในอดีตนั้นไม่สามารถทำได้ อย่างไรก็ตามจากประเด็นที่เราคุยกันใน episode ก่อนหน้านี้นะคะว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีช่องว่างเชิงนโยบาย ซึ่งทำให้การใช้ประโยชน์ของเทคโนโลยีอย่างเต็มศักยภาพเป็นเรื่องที่ค่อนข้างท้าทายทีเดียวค่ะ ซึ่งฝั่งของผู้ระดมทุนนั้นก็ยังเผชิญกับต้นทุนที่สูงกว่าการระดมทุนแบบดั้งเดิม รวมทั้งนโยบายของภาครัฐ แล้วก็หน่วยงานกำกับดูแลที่ไม่สอดคล้องกัน ก็ส่งผลให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะคะมองหาแนวทางในการดำเนินธุรกิจในอนาคตได้ไม่ชัดเจน แล้วก็นำไปสู่การไม่เลือกที่จะลงทุนลงแรงในประเทศไทย ขณะที่ฝั่งของผู้ลงทุนเองค่ะ ก็มีตัวเลือกผลิตภัณฑ์ที่นอกเหนือไปจากคริปโตเคอเรนซีที่จำกัด โดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนรายย่อยข้อจำกัดเหล่านี้นะคะ จึงนำมาสู่คำถามที่อยากจะชวนคุยใน episode นี้นะคะว่าเมื่อโอกาสของตลาดทุนที่มีเทคโนโลยีกระจายศูนย์เข้ามาขับเคลื่อนการเติบโต นโยบายสินทรัพย์ดิจิทัลของไทยควรจะมีหน้าตาอย่างไร เราควรจะวางตัวแบบไหนให้สามารถสร้างระบบนิเวศที่ครอบคลุม ส่งเสริมนวัตกรรม และที่สำคัญก็คือสามารถทำได้อย่างปลอดภัย จากการประเมินของสถาบันอนาคตไทยศึกษานะคะ แนวทางที่ประเทศไทยควรจะพิจารณาควบคู่กันไปสำหรับนโยบายสินทรัพย์ดิจิทัลมีอยู่ สอง ส่วนด้วยกันค่ะ ก็คือการส่งเสริมอุตสาหกรรมและพัฒนามาตรการป้องกัน ซึ่งจะช่วยสร้างสมดุลที่ทั้งปกป้องผลประโยชน์ของผู้บริโภคหรือว่านักลงทุน พร้อมไปกับสร้างโอกาสการเติบโตของฝั่งผู้ผลิต หรือผู้สร้างนวัตกรรมและเศรษฐกิจไปในเวลาเดียวกัน ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะขอพูดถึงการส่งเสริมอุตสาหกรรมที่สามารถแบ่งเป็นกลุ่มกลยุทธ์ได้สามส่วนหลักๆค่ะ นั่นคือส่วนของผู้ลงทุน ผู้ระดมทุน แล้วก็ระบบนิเวศนะคะ สำหรับในส่วนของผู้ลงทุนนะคะ ใจความสำคัญก็คือนโยบายต้องสร้างความน่าดึงดูดในการลงทุนผ่านการเพิ่มทางเลือกในการลงทุนในตลาด โดยระบบที่ได้มาตรฐานให้การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลที่สะดวกปลอดภัยนะคะ แล้วก็สร้างเกณฑ์ที่ชัดเจนว่าผลิตภัณฑ์ใดเนี่ยสามารถเข้าตลาดได้ แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับระยะเวลาที่ใช้ในการตัดสินใจ ของหน่วยงานกำกับดูแล จะได้ลดความสับสนและสร้างโอกาสในการลงทุนที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะประเด็นต่อมาก็คือการพัฒนาตลาดรองนะคะ ซึ่งอาจจะเปิดให้โบรกเกอร์ดั้งเดิมเนี่ยสามารถเสนอแล้วก็ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลได้ จะได้เพิ่มสภาพคล่องในตลาด แล้วก็ทำให้ต้นทุนการซื้อขายต่ำลงไปด้วย นอกจากนี้นะคะ การขยายให้นักลงทุนรายย่อยเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากขึ้น ตามประสบการณ์แล้วก็ความรู้ความสามารถของพวกเขา อย่างเช่นการทำระบบที่เรียกว่า Accredited Investor Qualification ที่ทำให้รายย่อยสามารถทำแบบทดสอบค่ะ จะได้ให้ได้รับการอนุมัติเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่มีการ Advance มากขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำระหว่างนักลงทุนรายใหญ่กับนักลงทุนรายย่อย และหนึ่งในนโยบายที่สถาบันอนาคตไทยศึกษามองว่าทำได้ง่ายและเร็ว ก็คือการส่งเสริมความเข้าใจในการกระจายความเสี่ยง และเลือกลงทุนตามความเสี่ยงที่สอดคล้องกับความรู้ของแต่ละบุคคลนะคะ เพราะว่านโยบายนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการป้องกันการสูญเสียมูลค่าการลงทุนค่ะโดยแนวทางของการพัฒนาการส่งเสริมความเข้าใจก็สามารถทำได้หลายวิธีนะคะ อย่างเช่นรัฐเนี่ยก็ไปร่วมสนับสนุนการพัฒนาเครื่องมือสำหรับการติดตามข่าวสาร สนับสนุนงานวิจัยที่ให้ข้อมูลเชิงลึก หรือไม่ก็รัฐก็กำหนดกฎเกณฑ์นะคะว่าเอกชนจะต้องให้ความรู้ทำแบบสอบถามก่อนลงทุน ให้นักลงทุนเข้าใจผลิตภัณฑ์ก่อนซื้อ หรือไม่ก็รัฐต้องสนับสนุนการพัฒนา และใช้เครื่องมือช่วยในการตัดสินใจนะคะ อย่างเช่น Robo Advisor หรือไม่ก็เป็นเครื่องมือที่วิเคราะห์การกระจายความเสี่ยงแบบอัตโนมัติ การดำเนินนโยบายในแนวทางนี้ค่ะ ก็จะช่วยให้ข้อมูลของผลิตภัณฑ์นั้นมีมาตรฐาน ผู้ลงทุนเองก็สามารถตัดสินใจได้อย่างรอบคอบตามข้อมูลที่มีได้ถี่ถ้วนมากขึ้น ขยับมาดูฝั่งของผู้ระดมทุนกันบ้างนะคะ ที่ต้องการกลไกในการระดมเงินทุนที่น่าดึงดูดให้กับพวกเขาสามารถนำเงินทุนเหล่านั้นไปพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆได้ หนึ่งในนโยบายที่สถาบันมองว่าน่าสนใจและควรศึกษาความเป็นไปได้ก็คือการกระตุ้นให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่เป็นไฮบริดระหว่างตลาดทุนเก่าและใหม่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุน Real World Asset Tokenization ให้เกิดขึ้นจริงอย่างเป็นรูปธรรม ไปจนถึงการสร้างกลไกที่สนับสนุนให้ธนาคารและผู้จัดการกองทุนไทยเนี่ยสามารถสำรวจโอกาสใหม่ๆในสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นของตลาดด้วยบทบาทของผู้เล่นระดับสถาบันค่ะและสุดท้ายนะคะ การสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะธุรกิจรวมถึงการสร้างโอกาสทางธุรกิจนั้นก็สำคัญอย่างยิ่ง โดยในการสร้างความเข้าใจสามารถทำได้ผ่านการสื่อสารเชิงรุกนะคะ เกี่ยวกับแนวทางนโยบายจากภาครัฐไปยังภาคเอกชน สนับสนุนเพิ่มเติมหลังจากจดทะเบียนแล้ว โดยอาจจะเน้นไปที่การสร้าง community เพื่อเปิดช่องทางในการร่วมมือในอนาคต และยังเป็นการสนับสนุนให้คนเห็นถึงประโยชน์ในการทำ ไอ ซี โอ มากขึ้นค่ะและการสร้างความน่าดึงดูดโอกาสทางธุรกิจผ่านการสร้างข้อได้เปรียบในเรื่องของต้นทุนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกตราสารหรือว่าฟีเจอร์ใหม่ๆให้มีต้นทุนในการ tokenization ที่ถูกกว่าผลิตภัณฑ์แบบดั้งเดิม หรือไม่ก็พิจารณาเปิดให้สามารถมีผลประโยชน์ที่จูงใจมากกว่าการสร้างยิวได้เป็นต้นค่ะ ดังนั้นเมื่อผู้ลงทุนกับผู้ระดมทุนได้รับการสนับสนุนแล้วนะคะ อีกมิติที่ต้องเติบโตควบคู่กันไปก็คือระบบนิเวศของสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อเสริมสร้างอุตสาหกรรมในภาพรวม ซึ่งรัฐบาลและเอกชนเนี่ยอาจจะร่วมลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ อย่างเช่นการสร้าง Blockchain ที่เป็น standard ให้ทุกคนเข้ามาใช้งานเพื่อลดต้นทุน หรือการพัฒนาเครื่องมือป้องกันการฟอกเงิน หรือแม้แต่ระบบตรวจสอบธุรกรรมที่ปลอดภัยนะคะ เพื่อเพิ่มความง่ายในการทำธุรกิจให้กับอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัล และทำให้ผู้ประกอบการทั้งภายในและนอกประเทศได้ประโยชน์ด้วยค่ะ ประเทศไทยอาจจะพิจารณาสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศก็ได้นะคะ โดยเฉพาะความปลอดภัยแล้วก็กฎระเบียบให้สอดคล้องกับมาตรฐานโลก เพื่อดึงดูดการเข้ามาของนักลงทุน และผู้ให้บริการต่างชาติ รวมทั้งสร้างแรงงานด้าน ไอ ที ที่มีฝีมือจากทั่วโลกที่เข้ามาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศค่ะนอกจากนี้นโยบายทางภาษีก็ควรมีความชัดเจนนะคะ อาจจะพิจารณาจากการใช้มาตรการทางการคลังเพื่อสร้างความเชื่อมั่น และความน่าดึงดูดให้กับระบบนิเวศของสินทรัพย์ดิจิทัลไทย อย่างไรก็ดีการประเมินของสถาบันอนาคตไทยศึกษา สอง นโยบายเพื่อที่จะส่งเสริมระบบนิเวศของสินทรัพย์ดิจิทัลที่น่าทำอย่างเร่งด่วนในตอนนี้อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือการหาจุดแข็งแล้วก็เลือกผู้ประกอบการที่จะสนับสนุนเพื่อส่งเสริมให้ตลาดเนี้ยไปได้ไกลกว่าแค่การเก็งกำไรในตลาดคริปโต โดยเราต้องระบุข้อได้เปรียบของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ต้องสนับสนุนผู้ประกอบการให้ใช้จุดแข็งเหล่านี้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ตัวอย่างง่ายๆก็คือ fan token หรือว่า SocialFi นะคะที่ไทยมีพื้นฐานดีอยู่แล้วค่ะ ควรส่งเสริมไปทางด้านของการเงิน แล้วก็กฎหมายรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานตามความเหมาะสมด้วยส่วนที่สองนะคะก็คือการขยายกรอบการทำ sandbox ที่มีอยู่ให้ครอบคลุมผู้เล่นมากขึ้น โดยเฉพาะผู้เล่นรายใหม่ๆนะคะที่ยังไม่ได้รับใบอนุญาต หรืออย่างผู้เล่นต่างประเทศนะคะที่ต้องการทดลองผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ แล้วก็พอทดลองแล้วเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ควรให้การสนับสนุนหรือให้ next step ที่ชัดเจนหลังการทำ sandbox ค่ะ เพื่อให้เกิดการถอดบทเรียนแล้วก็การเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งเกิดการใช้งานนวัตกรรมอย่างแท้จริง หลังจากที่เราพอได้เห็นแนวทางของการส่งเสริมอุตสาหกรรมไปแล้วนะคะ การพัฒนามาตรการป้องกันก็มีความสำคัญไม่แพ้กันค่ะ โดยประเทศไทยจำเป็นต้องมุ่งสู่การกำกับดูแลเชิงรุก ซึ่งก็หมายถึงการออกแบบนโยบายที่มองกันไกลนะคะ ให้ประเทศเนี่ยสามารถปรับตัวกับแนวโน้มของโลก แล้วก็รับมือกับความท้าทายในอนาคตได้ อย่างเช่นการตรวจสอบเชิงรุกการกำหนดการรายงานของข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือไม่ก็เป็นการศึกษาที่นำเอาพัฒนาการทางเทคโนโลยีผนวกเข้ากับการกำกับดูแลที่มีอยู่ เรียกกันว่าเป็น RegTech นั่นเองค่ะ การสร้างและส่งเสริมวัฒนธรรมการดำเนินงานที่ดีก็ถือเป็นอีกหนึ่งมาตรการป้องกันที่สำคัญนะคะ ซึ่งผู้ประกอบการเองก็ควรมีความรับผิดชอบต่อการปกป้องนักลงทุน อย่างเช่นให้ความรู้กับนักลงทุนที่ควรเป็นความรับผิดชอบแบบขั้นพื้นฐานของผู้ประกอบการในตลาด ซึ่งจะช่วยลดภาระของหน่วยงานกำกับดูแลค่ะ ให้สามารถทำงานได้อย่างทั่วถึงมากขึ้น กฎระเบียบเองก็ถือเป็นอีกส่วนที่ขาดไม่ได้ของนโยบายสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ซึ่งสถาบันอนาคตไทยศึกษามองว่าการกำหนดกรอบที่ชัดเจนและปรับปรุงให้เหมาะสม ว่าหน่วยงานกำกับดูแลไหนควรจะมีบทบาทอย่างไรนั้นสำคัญค่ะ เพราะว่าจะทำให้นโยบายเป็นธรรมมากขึ้น ทำให้ผู้ประกอบการคาดเดาสถานการณ์เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองได้ถูกต้องด้วยค่ะต่อมาก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินกระบวนการทางกฎหมายค่ะที่ผ่านมาการดำเนินคดีของไทยยังมีหลายกรณีที่ใช้เวลามาก ผู้เสียหายสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้รับการเยียวยานะคะ ดังนั้นการสนับสนุนการดำเนินคดีแบบกลุ่มจากการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือนักลงทุน หรือกองทุนคุ้มครองผู้ลงทุนที่ให้การสนับสนุนด้านการเงินทันที ก็จะช่วยให้การดำเนินคดี แล้วก็การเยียวยาผู้เสียหายนั้นรวดเร็วยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่เป็นวาระเร่งด่วนสำหรับประเด็นโครงสร้างของกฎระเบียบนะคะ ก็คือการกำหนดทิศทางของนโยบายภาพรวมกับการกำกับดูแลที่เป็นเอกฉันท์ค่ะ เพราะว่ามีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัล แต่ปัจจุบันค่ะทิศทางการโปรโมทนั้นยังไม่เชื่อมโยงกันในภาพรวมนะคะ ทำให้การผลักดันอย่างไม่เป็นรูปธรรม ซึ่งการขับเคลื่อนทิศทางของนโยบายนี้ก็คือการรักษาความร่วมมือของรัฐบาลกับหน่วยงานกำกับดูแลต่างๆในทางปฏิบัติ เพื่อที่จะป้องกันความขัดแย้ง แล้วก็เน้นการส่งเสริมการใช้งานเทคโนโลยี นโยบายเหล่านี้ค่ะถือว่าเป็นตัวเร่งสำคัญนะคะที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถสร้างผลลัพธ์ได้อย่างเป็นรูปธรรมและรวดเร็ว ซึ่งเราเนี่ยขอสรุปแนวทางที่เป็น Quick Win สำหรับประเทศไทยไว้ตามนี้ค่ะหนึ่งคือส่งเสริมความเข้าใจในผลิตภัณฑ์ระดมทุนทางเลือกและการกระจายการลงทุน สอง ก็คือการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่ซับซ้อนขึ้นของรายย่อย สาม ก็คือสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะธุรกิจแล้วก็สร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ระดมทุนด้วย สี่ ก็คือการหาจุดแข็งนะคะเราก็เลือกผู้ประกอบการที่จะสนับสนุน ห้า คือการขยายกรอบการทำแซนด์บ็อกซ์และ หก คือการกำหนดทิศทางนโยบายภาพรวมกับการกำกับดูแลที่เป็นเอกฉันท์ค่ะ ใจความสำคัญของ episode นี้นะคะก็คือการที่เราเนี่ยอยากจะชวนคิดค่ะว่าเมื่อบทบาทของสินทรัพย์ดิจิทัลในบริบทที่โลกกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญ และมีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงตลาดทุนและเศรษฐกิจของประเทศ แล้วไทยจะคว้าโอกาสนี้อย่างไร ที่ยังจะเป็นการสร้างสมดุลระหว่างการส่งเสริมอุตสาหกรรมกับการพัฒนามาตรฐานเพื่อที่จะปกป้อง หากประเทศไทยสามารถบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ได้ ความหวังที่หลายคนอยากจะเห็นประเทศก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางสินทรัพย์ดิจิทัลระดับภูมิภาคอาจจะมีความเป็นไปได้มากขึ้นก็ได้ค่ะ